ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มสามเซียน ค่ะงวดที่แล้วกะเข่าอยู่ที่ของน้องต้า ของแอดเข่าแต่เด่นนะคะสองสามสี่เข่าแต่เด่นสอง เอฟ ซี เข่าแต่ศูนย์ อ่าน้องต้าวางสองกับสามเข้าสองหกหกสองเข่าเป็นตัวกลับ ส่วนเซียนสารคามวางศูนย์กับห้าเข้าแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะค่ะ ฝนสิมากก่อนพี่น้อง อ่าฝนตกแห้งๆเนาะค่ะอัดบ่ได้ รอให้ฝนเอียนเนาะค่ะรอให้ฝนเอียน เด่นล่างสูตรเก่าหนึ่งสามสี่งวดที่แล้วหกไปขึ้นบน งวดนี้แอดคัดออกมาใหม่สามสูตรได้หกกับสามชนกันที่เลขสาม สูตรนี้ได้สองกับเจ็ด สูตรนี้สองสามสี่ เด่นล่างชนกันเม็ดเดียวที่เลขสามค่ะ ลงสี่สูตรเด่นล่าง มีสามอยู่ สามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีสามอยู่สามสูตร เอาแคปเอาเด่นล่างชนที่เลขสาม สามสูตรเนาะค่ะ เข้าไปกันต่อเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งว่าเด่นตัวเดียวชนกันคักๆจะมาบ่ สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีนะคะเดินดีเดินเงี้ยวๆ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะได้แปดกับเก้าค่ะ ที่นี่สูตรเด่นส่วนใหญ่ของเฮามื้อนี้ เป็นสูตรคัดออกมาใหม่ สูตรนี้เด่นตัวเดียวได้เลขแปดงวดที่แล้วศูนย์มาที่ศูนย์แปด สูตรเด่นตัวเดียวสูตรที่สองก็ได้ที่เลขแปดงวดที่แล้วได้เลขแปดก็มาที่ศูนย์แปดนะคะกอดกันออกสองสูตรนี้ เนาะค่ะ ไปเบิ้งสูตรที่สามเด่นตัวเดียว ก็ได้ที่เลขแปดค่ะพี่น้อง อ่าเลขแปดเด้อค่ะเพราะว่าแอดบอก ไปย่ำใดก็ลืมที่ลบมึกเนาะค่ะ ได้เลขแปดสูตรเด่นตัวเดียวสามสูตรนั่น ยังมามีสูตรลดหลุดชนกันที่เลขแปด นะคะ แล้วก็ไปเบิ้งสูตรใหม่ คือกันเพิ่งคัดออกมาพร้อมกัน ก็มีเลขแปดพี่น้องคักคักปันนี่สิมาให้บอ แอดเอามาที่สูตรชนแอดคัดออกมาหลายๆย้อนว่าเห็นมันชนชนแล้วหลุดก็มีแต่ว่าโอกาสที่มันจะมามันก็หลายกว่าหลุดอยู่แมนบ่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรนี้ ชนกันที่เลขแปดหมดเม็ดเดียว เอาสูตรตัดสินเข้ามา หกสูตร ชนแปดที่เม็ดเดียว เป็นสูตรใช้งานจริงนะคะเป็นสูตรใช้งานจริงแต่เพิ่งถือขัดออกมา สิมาบ่พี่น้องว่า เบิ่งไปเป็นแนวทาง ถ้าแปดมากมือนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากกับสูตรใหม่หกสูตรนี้ชนที่เลขแปดเม็ดเดียว เป็นไปได้บ่ พี่น้องว่า สิมาบ่ เนาะค่ะ มันก็มีสิทธิ์มาได้แล้วก็มีสิทธิ์หลุดคือกัน นะคะฝนกำลังมาอีกแล้วพี่น้องอัดไปแน่กะไปก้มลงกับไปชนเขา อ่า ปุ่มกดปิดเปิดหันกัดดีดออกซะบ้องหันเนาะค่ะ ฟันแปดเม็ดเดียวที่หกสูตร นะคะ สูตรนี้เด่นตัวเดียว จริงๆสูตรเด่นตัวเดียวแอดคัดไว้เยอะรอบนี้นะคะผลมันกับพ่อเอาลงขึ้นเวทีแล้ว เพราะว่ามันเดินซ้ำนี่มันล่อหลุดแล้วนะคะ เด่นตัวเดียวหลุดง่าย แอดว่าจะเอาออกมาจากสิบสูตรพี่น้องแต่ได้หกเจ็ดแปดแปดสูตรเนาะค่ะ เบิ่งชนกันที่เลขหกเลขหกอยู่ในสูตรนั้นมีจังสูตรหกสูตรนั่นเดี๋ยวเด้อ หนึ่งสูตรมาอีกแล้ว นะคะ มีหกบ่ มีหกแค่ตัวเดียวนะคะ มีหกแค่ตัวเดียวมันจะมีสูตรประกบกันเข่าอยู่ งวดอ่าว่างหันสูตรนี้ได้ศูนย์สูตรนี้ได้แปดกอดกันออกทัดขึ้นไปชนศูนย์ ทัดขึ้นไปสองกับหกมาแต่ว่ามามาบ่ได้กอดกันมาทัดขึ้นไปศูนย์กับแปดมาแต่ว่าบ่ได้กอดกันมาเนาะค่ะ อันนี้คือการเดิน การทำสถิติของเด่นเนาะค่ะ ของเด่น ไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะพี่น้อง อ่าบ่รู้ว่าสูตรใดมันสิเข้าเจ้าใดสิวินเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆ อ่า แปดมื้อนี้เฮาให้น้ำหนักเทไปที่เลขแปด นะคะ สิมาบ่ เนาะค่ะแต่ชุดประกบมันก็มีหลายสูตรที่ ชนที่เลขสี่ชนคักๆหลุดก็มีพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นเฮาก็เอาไปเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดแน่เนาะสิหลุดสูตรใด ไปเบิ่งใบเต็มสามเซียนนะคะ ชุดเต็มสามเซียนมื้อนี้แอดว่าง แปดเก้าศูนย์ แอดมันว่าศูนย์สีรอบล้ออยู่ก็อาจจะมีให้เห็นมื้อนี้บ่ แต่ อา สูตรของเฮามันบ่มีศูนย์นะคะแต่ว่าสูตรอ่าเลขติดมันมีศูนย์อยู่หลายสูตรนะคะ เอฟ ซี ได้หก เจ็ดเก้าแอดแปดเก้าศูนย์ มันจะมีสูตรหนึ่งที่ยังบ่หลุดมันได้สองสามสี่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่าสูตรที่เดินดีและยังไม่หลุดคือสองสามสี่ อ่ะพี่น้อง นะคะ แอดจับแปดกับสามมือนี่ แปดหกแปดสี่ สามหกสามสี่สามตัวหางเดียวคือสามแปดเจ็ดเนาะค่ะ สามแปดเจ็ดสีมีให้เห็นบ่ อ่าระวังเลขตัวเก่าเด้อค่ะพี่น้องแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะค่ะ ไปเบิ่งเซียนสารคามว่างสี่กับสองค่ะ สี่ห้าสี่เก้าสองห้าสองเก้า สามตัวหางเดียวก็คือสองสี่ศูนย์ตัดเลนได้อยู่ที่สองศูนย์เนาะค่ะ ผลมาอีกแล้วพี่น้องไปดูของน้องต้าวางหกกับเจ็ด หกสี่หกสองหกศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์สามตัวหางเดียวก็คือหกเจ็ดสาม เป็นแต่มาบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะเฮากับบ่มีผู้รู้จักคนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นจับแบบใดว่างตัวใด อ่า เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เปียกเลยค่ะพี่น้องเอานี่มามาปูนี่ฝนสาดเข้ามาเนาะค่ะเปียกไปเบิดเลย เอาแคบเอาเด้อค่ะพี่น้อง ฝนสาดในเฮาอยู่ทงอยู่หน้าซะแล้วเนาะค่ะ ฝนสาด อ่าบ่ต้องไปอ่า ยึดกับอันใดเนาะค่ะพี่น้องโฟกัสที่แนวทางอย่างเดียว นะคะ มีเขามีหลุดค่ะพี่น้องสูตรก็ได้เนาะ ค่ะถ้าถามว่ามื้อนี้อ่าแอดมักหยังนะคะ ความมักของแอดแอดมักสามเจ็ดสามแปดเนาะค่ะ สามแปดสามเจ็ด มีให้เห็นบ่กะสำหรับแอดแอดก็เชื่อว่ามีเท่าที่เฮ็ดสูตรมานะคะอาที่เฮ็ดสูตรมาแอดมักสามกับแปดมื้อนี้นะคะ ถ้าต่ำก็คือต่ำศูนย์เลยค่ะพี่น้อง สูงสุดมันจะบ่ไปฮอดเก่าบ่แต่มันชนเก่ามันก็บ่แน่นะคะ มันก็บ่แน่แต่เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาไปทองอยู่ในหมู่เก่าบ้านนี่บ้านที่แอดมาอยู่นี่ แอดเข้าไปในบ้านเพิ่นบัดใด กลับเป็นเก่าอยู่เด้พี่น้องเนาะค่ะ ฝันว่าเขาไปเล่นในบ้านเพิ่นโพดโพเมื่อคืนพี่น้อง สิมาบ่เท่านั้นล่ะเนาะ แนวทางกะมีเขามีรุดอ่ะว่ากันไป ตามมักเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝนมาแล้วขอยุติไว้ส่ำนี้มันๆเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ